ศูนย์บริการสาธารณสุข 41 คลองเตย ได้รับการรับรองกระบวนการคุณภาพสถานพยาบาล ตามมาตรฐานศูนย์บริการสาธารณสุข เป็นหนึ่งในโครงการการพัฒนามาตรฐานศูนย์บริการสาธารณสุข หรือ PHCA ที่สถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล หรือสรพ.ได้ร่วมมือกับกองการพยาบาล สำนักอนามัย กรุงเทพมหานครจัดทำขึ้น เพื่อคนกรุงเทพมหานครจะได้รับบริการด้านสาธารณสุขที่ได้มาตรฐานและเกิดความปลอดภัย
จากมาตรฐานที่เราได้เอามาใช้กับประชาชน สิ่งแรกที่ประชาชนจะได้ก็คือได้บริการครบถ้วนอย่างมีคุณภาพ อันที่สองก็คือ เรื่องของมาตรฐานของเราเราเน้นเรื่องของความปลอดภัย เพราะฉะนั้นในทุกกระบวนการเนี่ย ผู้รับบริการต้องปลอดภัยแน่นอน
ศูนย์แห่งนี้ส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ พัฒนามาตรฐานศูนย์บริการสาธารณสุขอย่างต่อเนื่อง และขยายเครือข่ายการพัฒนาคุณภาพได้เพิ่มขึ้น ตลอดจนพัฒนาพี่เลี้ยง คุณภาพบริการให้มีความรู้ ทักษะและความเชี่ยวชาญ มีบุคลากรที่มีความรู้ มีความเข้าใจในงานด้านคุณภาพ ทำให้ศูนย์บริการสาธารณสุข 41 คลองเตย ได้รับการรับรองกระบวนการคุณภาพสถานพยาบาล ตามมาตรฐานศูนย์บริการสาธารณสุขในครั้งนี้
จริงๆแล้วสรพเนี่ยเข้ามามีส่วนมากเลย เหมือนเดิมเราเป็นคนที่หลับอยู่มีคนมาปลุกให้ตื่นนะคะ ก็บางคนอาจจะคิดว่ามาแล้ว มีอาจารย์มาจู้จี้จุกจิกเนี่ยเราไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสพัฒนาของเรานะคะ
จะเห็นได้ว่าศูนย์บริการสาธารณสุข 41 คลองเตย สำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร ได้นำมาตรฐานศูนย์บริการสาธารณสุข ซึ่งเป็นอีกแนวทางหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาปรับปรุงองค์กร และเห็นผลได้อย่างเป็นรูปธรรม
เขาต้อนรับดีแล้วก็ดีด้วย หมอก็ดี เจ้าหน้าที่เขาต้อนรับดีทุกอย่างเลย
ร่มรื่นดีค่ะ ต้นไม้เยอะแล้วก็สะอาดค่ะ อาคารสะอาดดีแล้วก็มีที่นั่งให้บริการเยอะดีค่ะ
จากจุดเริ่มวันนั้นจนถึงวันนี้ น่าดีใจที่ว่า สิ่งต่างๆเหล่านั้น ได้ถูกยอมรับจากทางสรพ.ว่ามีมาตรฐาน ที่เทียบเคียงสากลที่เราเรียกว่ามาตรฐานศูนย์บริการสาธารณสุข